ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อ โอเคนี่แหละเรียว ของกันต่อ
ลาบไก่อร่อยมาก ลาบอีสานเลยอะ
ถ้าเรามีเวลา2 ชั่วโมงในเจริญกรุงจะทำอะไรได้บ้างนะ ไปดูกันเลย
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเรา เคล้าคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน A Coffee Roaster by Library นะคะ นี่เป็นเมนูที่เราสั่งมา มี 3อย่าง
โอเค โอเค เมนูแรกนะคะที่ จะชิมกันก็จะเป็นตัว
แบล็คเบอร์รี่ค่ะ เป็นกาแฟ
เป็น
แล้วก็อันนั้นจะเป็นอเมริกาโน่ค่ะ
ครับ
ส่วนอันนี้จะเป็นวาฟเฟิลไลบรารีค่ะ
กินเลยปะ
เมนู signature ของทางร้าน ชิมเลย
อร่อยมาก ปกติเป็นคนไม่ชอบกินกาแฟดำเลย ไม่ค่อยชอบกินพวกโคบัว แต่อันนี้คือ อร่อยมากอ่ะ
ไหนคุณมิ้นลองชิมอันนี้สิครับ
ยอด ต่อไปจะเป็นอเมริกาโน่นะคะเอสโซ โอเคนะ ไม่แย่ถูร้านนี้ทำกาแฟดีมาก
อืม รสชาติเบอร์รี่เข้มข้นดี
อเมริกาโน่คือ ออกเปรี้ยวๆ
อร่อยเลยอ่ะ ต่อไป ชิมของหวานกันบ้างดีกว่า แต่เดี๋ยวเราจะให้พ่อหนุ่มสุดหล่อของเราในวันนี้เป็นคนตักให้กิน
เริ่มเริ่มเลยนะครับ อืม อร่อยมากเลยครับ
รสชาติเป็นไงรีวิวหน่อย
อืม มันกรอบๆนุ่มๆ มีกลิ่นหอม ของเนย
อาจจะฟังรีวิวไม่ชัด เดี๋ยวเราให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ตัวสีน้ำตาลใช่ไหมมันอะกรอบๆแล้วก็ตัวเขียวๆอะ มันเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นใบเตยหรือเปล่ามันจะแบบ หวานๆแล้วก็เหมือนมีเปรี้ยวปลายนิดหน่อย แล้วก็มีความหนึบหนับของเขียวๆอะ ก็อร่อยดี
ค่ะ เมื่อกี้หลังจากที่เราแวะจิบกาแฟกันแล้วนะคะ ข้างๆกันก็จะมี art gallery นะคะ ซึ่งเราก็เข้าไปชมกันมาแล้วเหมือนกันค่ะ
โอเคสำหรับใครที่อยากจะตามเรามานะคะ ที่นี่ก็จะเป็น Warehouse 30 ถนนเจริญกรุงนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรา
ไปกันต่อ
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
ถ้านึกถึงวัฒนธรรมไทย อาหารประจำชาติเราคือ
ไอติม
ไทยทอด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากับพี่นะ
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่ตลาดน้อยเจริญกรุงแล้วนะคะ ที่ที่เราจะพาทุกคนไปชมวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนที่นี่นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
โอเคนี่แหละเรียว ไปกันต่อ
โดนัทเรามาที่ไหนเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าโจซูกง เป็นศาลเจ้าที่จะนำพาความคิดถึงมาหาชุมชนชาวจีนอันเก่าแก่ เป็นที่อาศัยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ยังประดับโคมแดงต่างๆเอาไว้เยอะทั่วไปหมด
อ๋อ เริ่มหิวแล้วอ่ะพระก็ไหว้แล้วรูปก็ถ่ายแล้วไปหาอะไรกินกันไหม ไปดิ รอแล้วก็ไป
ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเข่งโรงเตี๊ยมนะคะ อยู่ในซอยเจริญกรุง 30 จาก location เมื่อกี้เราเดินทางประมาณ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ และความพิเศษของคาเฟ่นี้ก็คือจะเปิดแค่ 4 เดือนเท่านั้น
อันนี้เป็นเมนู signature ของทางร้านนะครับ ก็คือซาลาเปานะครับผมก็จะมีสีแดงก็คือไส้ ลาบนะครับผมส่วนสีเขียวก็คือไส้กะเพราไก่ครับ ส่วนสีเหลืองก็คือคั่วกลิ้งครับ
โอ้
เดี๋ยวผมจะลองชิมกับลาบดูนะครับผม
งั้นเดี๋ยวเราจะชิมกะเพราไก่
ขออนุญาตแจ้งนะตอนนี้ signature ซาลาเปาครับผมมันมีสี่รสชาติแต่ว่ารสข้าวซอยไก่จะหมดแล้วครับ แล้วก็ดูโอซาลาเปามีหมด
กินเลยเหรอ
กินเลย
ตอนนี้มีขนมจีบเพิ่มมาด้วย
นี่ไหนที่แบบคนมาแล้วค่ะ
แนะนำจะเป็นตัว signature ค่ะ แต่ว่าที่อร่อยอ่ะที่ผมชอบเลยตัวอะไร
เฮ้ยกะเพราเหมือนกะเพรา
คั่วกลิ้ง
แอบเผ็ดด้วยนะ แต่ว่าคือสีดูไม่เผ็ดนะ แต่ว่ามันมีความเผ็ดอยู่นะ
ลาบไก่อร่อยมากลาบอีสานเลยอะ
โคราชโคราชของเราเป็น homemade ตัวเอง
ขนมปังก็นิ่มด้วยนะหอมด้วย นอกจากข้างล่างจะเป็นคาเฟ่แล้วนะคะ ข้างบนยังเป็นนิทรรศการให้เปิดให้คนอื่นๆได้เข้ามาชมกันด้วยค่ะ แบบนี้
ตอนนี้เรา warp กันมาอยู่ที่สามย่านเพราะว่าวิถีชีวิตของคนไทย จะไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือก็ไม่ได้ ถูกไหม แต่ว่าเจริญกรุงไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือ เราก็ต้องมาหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินกันที่สามย่าน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย